สวัสดีครับ พบกับผมกิติชัยวัฒนมงคลกับข่าวกีฬาเด็ดเจ็ดสีวันนี้นะครับ วันนี้ที่เห็นด้านหลังนี่เป็นการแข่งขัน ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนเจ็ดสีครับนะครับ ตอนนี้เป็นการพบกันระหว่างซับสมูลกับซับมะนาวนะครับซิตี้นะครับโอ้โหตอนนี้กำลังดุเดือดเดือดเผ็ดมันเลยนะครับช่วงนี้ ตอนนี้กำลังอยู่ในครึ่งแรกนะครับ ตามผมมาดูเลยครับ สวัสดีครับ คงจะเห็นกันแล้วนะครับ สนุกไหมครับ จบข่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ จบข่าวครับ จบยังครับ ยังไม่จบแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เราจะตัดภาพไปที่การแข่งขัน มอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับ รุ่น สองร้อยยี่สิบซีซีนะครับ ที่เจ้าฟิล์มรัตภาคลงแข่งนะครับ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงสำคัญ แต่น่าเสียดายครับฟิล์มต้องออกจากการแข่งขัน เพราะว่ารถล้มแหกโค้งครับ เกือบตายครับแม่แต่ขาหัก เป็นเป็นข่าวค่อนข้างไม่ร้ายเท่าไหร่นะครับบาดเจ็บไม่รุนแรงขาหักคอขาดครับ ตอนนี้ผมต้องลงแข่งแทน วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย